สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยกมล ทองอยู่ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์ห้าสี่สองหก จัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา อี เอ็น จี สี่เก้าสอง ค่ะ สถานที่ที่ดิฉันได้ฝึกงานคือมหาวิทยาลัยรังสิต แผนกฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ค่ะ ในระหว่างการฝึกงาน ดิฉันได้รับมอบหมายงานหลักๆอยู่สองด้านค่ะ ด้านแรกเป็นงานด้านเอกสารค่ะ ซึ่งรวมถึงการแปลงไฟล์จาก พี ดี เอฟ เป็น Word และการแปลเอกสารจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ฟังดูอาจจะเป็นงานง่ายๆ แต่จริงๆแล้วต้องใช้ความละเอียดรอบคอบมากค่ะ เพราะต้องตรวจสอบให้ทั้งเนื้อหาและรูปแบบเอกสารถูกต้องครบถ้วน ส่วนการแปลก็ต้องคำนึงถึงการเลือกใช้คำให้เหมาะสมกับบริบท และจัดประโยคให้ทั้งอ่านเข้าใจง่ายและมีความเป็นทางการค่ะ ด้านที่สองนะคะ เป็นการดูแลนักศึกษาแลกเปลี่ยนชาวเกาหลีโครงการแลกเปลี่ยนระยะสั้นจากมหาวิทยาลัยปูซาน ดิฉันและเพื่อนๆฝึกงานได้รับหน้าที่คอยดูแลนักศึกษาเกาหลีทั้งเรื่องหอพัก การไปรับไปส่ง และการจัดเตรียมห้องในการใช้สื่อการเรียนการสอนแก่นักศึกษาเกาหลีค่ะ โดยในวันแรก ดิฉันและเพื่อนๆนักศึกษาฝึกงาน ได้พานักศึกษาแลกเปลี่ยนชาวเกาหลี นั่งรถรางชมบรรยากาศรอบมหาวิทยาลัยรังสิต พร้อมอธิบายว่าตึกต่างๆเป็นของคณะใดบ้างค่ะ จากนั้นได้พาไปรับประทานอาหารที่ตึกหก และสอนขั้นตอนการแลกบัตรก่อนซื้ออาหาร เพื่อให้สามารถใช้บริการโรงอาหารได้ด้วยตนเองในครั้งต่อไปค่ะ เมื่อเพื่อนๆชาวเกาหลีเรียนภาษาไทยในห้องเรียนนะคะ พวกเราก็ได้รับหน้าที่ช่วยออกเสียงสำเนียงภาษาไทยให้เพื่อนๆชาวเกาหลีได้พูดตามค่ะ จากนั้นนะคะ เนื่องจากมีเพื่อนหนึ่งในชาวเกาหลี มาตรงกับวันเกิดพอดีค่ะ พวกเราก็เลยชวนเพื่อนๆเกาหลีนะคะ ไปเที่ยวสวนสนุกดรีมเวิลด์ค่ะ เพื่อนๆเกาหลีทุกคนสนุกกับการเล่นเครื่องเล่นมากเลยค่ะ ถึงแม้อากาศจะร้อนมากเลยนะคะในวันนั้น แต่ว่าเพื่อนๆทุกคนก็เต็มที่กับการเล่นเครื่องเล่นมากค่ะ ต่อมานะคะ ดิฉันและเพื่อนร่วมงานได้พานักศึกษาเกาหลีเข้าร่วมพิธีไหว้ครูค่ะ หลังจากจบพิธีไหว้ครูนะคะ ดิฉันและนักศึกษาฝึกงานทุกคน รวมตังกันซื้อพวงมาลัยเพื่อนำไปไหว้อาจารย์วรพลมหาแก้ว รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ ซึ่งเป็นหัวหน้างานของพวกเรานั่นเองค่ะ ในรูปถัดไปนะคะ ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมร้อยพวงมาลัยกับนักศึกษาชาวเกาหลีค่ะ เพื่อนๆชาวเกาหลีร้อยพวงมาลัยกันเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็สวยงามกว่าดิฉันที่เป็นคนไทยด้วย หลังจากนั้นดิฉันและเพื่อนร่วมงานพานักศึกษาชาวเกาหลีนำพวงมาลัยไปไหว้พระศรีศาสดาค่ะ ในช่วงวันสุดท้ายของเพื่อนๆชาวเกาหลีนะคะ ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมปัจฉิมนิเทศและพิธีบายศรีสู่ขวัญค่ะ ดิฉันมีคลิปเล็กน้อยขณะขับร้องในพิธีบายศรีสู่ขวัญค่ะ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
กลับปูซานเบิกบานใจ ร่างกายให้แข็งแรง ทั้งเข้มแข็ง กำลังใจ มีภูมิคอยคุ้มภัย เรื่องร้ายร้ายไม่ต้องกลัว
เป็นของฝากที่เพื่อนๆเกาหลีทำกันขึ้นมาเองแล้วนำมาให้พวกเราค่ะ และดิฉันได้รับมอบหมายเดินทางพาเพื่อนๆเกาหลีไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อกลับไปยังประเทศเกาหลีค่ะ ถึงแม้ระยะเวลาฝึกงานของดิฉันจะสิ้นสุดลงในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม แต่ดิฉันและเพื่อนร่วมงานทุกคนก็ยังตั้งใจช่วยกันทำงานต่อจนถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ซึ่งเป็นวันสุดท้ายก่อนที่เพื่อนๆชาวเกาหลีจะเดินทางกลับประเทศ เพื่ออยู่ร่วมกิจกรรมและส่งพวกเขาอย่างอบอุ่นค่ะ จากการฝึกงานดิฉันได้เรียนรู้ทักษะหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดรอบคอบ ความสามารถในการจัดการเวลา การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ รวมถึงการอธิบายภาษาไทยให้ผู้เรียนต่างชาติได้เข้าใจง่าย นอกจากนี้ยังได้ฝึกทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อการทำงานในอนาคตของดิฉันค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิต แผนกฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ ที่ให้โอกาสฝึกงานครั้งนี้ และขอบคุณอาจารย์ วรพล มหาแก้ว รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ ผู้ที่เป็นหัวหน้างานของดิฉัน ที่คอยให้คำแนะนำตลอดการทำงานค่ะ การฝึกงานครั้งนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า และจะนำไปใช้พัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ